สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านนะคะกำลังอยู่กับคุณครูนกเล็กนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง reproduction of flowering plant นะคะ ซึ่งมีความหมายในชื่อไทยว่าการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ ซึ่งวันนี้ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้เนี่ยก็จะเป็นอะไรคะ complete flower หรือว่าดอกครบส่วนนั่นเองนะคะ ดอกครบส่วนจะประกอบไปด้วย สี่ ประเภทนะคะ หนึ่ง มันจะต้องมีอะไรคะ มี sepal อ่ะสองมันจะต้องมีอะไรคะ petal แล้วบอกเอออาจารย์มันแปลว่าอะไร sepal petal อ่า sepal นะคะแปลว่ากลีบเลี้ยง ส่วน petal คือกลีบดอกนั่นเองค่ะ ต่อมาไปละ stamen stamen men คืออะไรคะลูก ผู้ชาย บางคนบอก เอ้ย หนูเป็น men เหมือนกันนะ หนูไม่ใช่ผู้ชายเหรอคะ คนละ men นะลูกนะ เออ อันนี้ men คือเกสรเพศผู้นะคะ ต่อมา pistil นะคะ เกสรเพศเมีย อ่ะ ครบแล้วทั้ง สี่ องค์ประกอบ หนึ่ง sepal สอง petal สาม stamen และ สี่ pistil ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันถ่ายละอองเรณูยังไงอ่ามาแล้ว การถ่ายละอองเรณูนะคะ คือการที่ละอองเรณูเนี่ยตกบนยอดเกสรตัวเมียนะคะ โดยอาศัยลม น้ำคนหรือว่าสัตว์อื่นๆ เช่นพวกนกแมลงอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการถ่ายละอองเรณูเนี่ยอาจเกิดในดอกเดียวกัน ในระหว่างดอกของต้นเดียวกัน หรือว่าข้ามต้นก็ได้อ่ะ นะคะซึ่ง stigma เมื่อกี้เนี่ยมันก็มีแบบน้ำเหนียวๆด้วยนะอยู่ข้างในแบบน้ำเหนียวๆอ่ะเออคือแบบเอาไว้ล่อแมลงอ่ะอ่าอ่ะ ละอองเรณูนะคะซึ่งภายในละอองเรณูเนี่ยจะประกอบไปด้วยสเปิร์มนิวเคลียสสเปิร์มนิวเคลียสมีสองตัวนะลูกนะอ่ะและจะประกอบไปด้วย tube nucleus พอมันมาตกที่ stigma ของเพศเมียปุ๊บอะไรคะมันทำไมมันทำการ เจาะ tube nucleus tube แปลว่าอะไรลูกหลอด เพราะฉะนั้นมันสร้างหลอดลงไปเจาะที่รู micropyle นะคะและส่งสเปิร์มไปอ่ะอย่างที่บอกสเปิร์มมีสองตัวตัวแรกไปผสมกับไข่อ่าตัวแรกมันเข้าไปเลยผสมกับไข่ที่อยู่ตรงกลางนะคะเพราะว่าไข่เนี่ยจะอยู่ตรงกลางเนาะและ synergid จะอยู่ข้างๆนะคะไปผสมกับไข่ได้เป็นไซโกตนะคะส่วนตัวที่สองนะคะตัวที่สองมันจะไปผสมกับ polar nuclei ซึ่งมี สอง เอ็น เพราะฉะนั้นมันได้เป็น สาม เอ็น ละมันก็ได้เป็นอะไรคะพอผสมกันปุ๊บสเปิร์มบวก เอ่ออะไรคะสเปิร์มบวกอะไรลูก polar nuclei นะคะได้เป็นเอนโดสเปิร์มอ่าเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นภาพนี่จะเห็นภาพนะคะโอ้มันจะมีออวุ้นอ่ะข้างบนข้างบนของมันจะเรียกว่า antipodal นะคะข้างล่างอยู่แนบไข่เรียกอะไรลูก synergid แล้วก็ไข่และตรงกลางเป็น polar nuclei ที่ประกอบไปด้วย สอง เอ็น นะคะอ่าและสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะอันนี้มันจะโตไปเป็นอะไรอ่าออวุ้นเมื่อกี้ออวุ้นเมื่อกี้นะคะที่อยู่รอบๆมันก็แปลไปเป็นอะไรคะเมล็ดเมล็ดหุ้มนั่นเองลูกไข่ก็จะเจริญไปเป็นต้นอ่อนหรือว่า เอ็ม บริโอ หรือว่าไซโกตนะคะอยู่ภายในเมล็ดนั่นเอง และ polar nuclei ก็จะเจริญไปเป็น endosperm ภายในเมล็ดนะคะรังไข่จะเจริญไปเป็นอะไรลูกผลและผนังรังไข่จะเจริญไปเป็นเปลือกและเนื้อผลอ่ะสำหรับวันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการผสมพันธุ์ของพืชดอก แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ